56.3 ล้านชิบะถูกเผาใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ในขณะที่ Big Burn Party คาดว่าจะเกิดขึ้นในอีก 1 สัปดาห์ข้างหน้า เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญชิบะเปิดเผยสาเหตุที่ทำให้ราคาของเหรียญพุ่งแบบก้าวกระโดด วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องที่รับฟังอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว shiba inu จำนวนมากถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินอินเฟอร์โนใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันเจ้าของธุรกิจที่เผาเหรียญโทเค็นชิบะเป็นประจำ คาดการณ์ว่าในวันวาเลนไทน์พวกเขาอาจจัดปาร์ตี้ burn ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา พวกเขาสามารถหาเงินทุนเพิ่มเพื่อซื้อชิบะด้วย ปาร์ตี้เผาชิบะที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยมีมา สตีเวน คูเปอร์ เจ้าของค่ายเพลง Bigger Entertainment ทวิตว่าบริษัทจำเป็นต้องระดมทุนประมาณ 6,000 ดอลลาร์ เพื่อขายตั๋ว 1,200 ใบในราคา 5 US ดอลลาร์ เพื่อจัดปาร์ตี้เผาชิบะที่ใหญ่ที่สุด บริษัทอนุญาตให้ list เพลงบนเว็บไซต์ รวมถึงการจัดจำหน่าย NFT สินค้าและตั๋วงานกิจกรรมต่างๆ เพื่อซื้อชิบะ ด้วยรายได้ส่วนหนึ่งแล้ว list สดบน YouTube ระหว่างการ burn ที่เกิดขึ้นเป็นประจำและมีการประกาศล่วงหน้า ปาร์ตี้ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม เมื่อมีการเผาโทเค็นราวๆ 239 ล้านโทเค็น ดันราคาชิบะไปที่ 0.01 US ดอลลาร์ บริษัทเริ่มเผาชิบะเมื่อปลายเดือนตุลาคม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาได้ส่งโทเค็นจำนวนมหาศาลไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วเพื่อลบออกจากการหมุนเวียน คูเปอร์ยังกล่าวว่า Bigger Entertainment ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมอื่นๆ อีกหลายร้อยทีมในชุมชนชิบะ เพื่อเริ่มเผาโทเค็นเพื่อระดมอุปทานเริ่มต้นที่ 1,000 ล้านล้านเหรียญ และผลักดันราคาของคริปโตมีมให้สูงขึ้น ก่อนหน้านี้หัวหน้าบริษัททวีตว่าการกระตุ้นผู้บริโภคแม้กระทั่งผู้ไม่คุ้นเคยกับคริปโตให้มีส่วนร่วมให้เกิดชิบะเผาไหม้โดยไม่รู้ตัว การนำเสนอผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมในด้านความบันเทิงเป็นเป้าหมายของบริษัทสำหรับปีนี้ ด้วยวิธีนี้เขาเน้นว่าราคาของชิบะสามารถผลักไปที่ 0.01 US ดอลลาร์ได้ 56.3 ล้านชิบะถูกย้ายไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาโทเค็น shiba inu ทั้งหมด 56.3 ล้าน ถูกเผาโดยการย้ายไปยังที่อยู่ชิบะที่ไม่ใช่ผู้ริเริ่มต้นใช้ธุรกรรม 9 รายการเพื่อเผาโทเค็นจำนวนมากจนถึงตอนนี้เมื่อนำโทเค็นเหล่านี้ออกมาหมุนเวียนจำนวนชิบะที่ถูกเผาไหม้จากการปล่อย 4,000 ล้านครั้ง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ